เคยคิดไหมครับว่าฟอสซิลที่เราขุดเจออาจเคยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นกระดูกยักษ์หรือมังกรในตำนาน วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวการล่าฟอสซิลยุคสำริดที่ไมซีเนประเทศกรีซซึ่งอาจเป็นหนึ่งในหลักฐานแรกสุดของมนุษย์ที่สนใจฟอสซิล เมื่อไม่นานมานี้มีการศึกษาพบว่ากระดูกฟอสซิลที่พบในไมซีเนเป็นของแรดโบราณ Stephanorhinus ที่สูญพันธุ์ไปแล้วซึ่งมีถิ่นกำเนิดในยูเรเซียและแอฟริกาเหนือแต่ชาวไมซีเนโบราณไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่ฟอสซิลธรรมดาก่อนที่มนุษย์จะเข้าใจว่าฟอสซิลคืออะไรพวกเขาตีความมันผ่านตำนานศาสนาและความเชื่อเช่นกระดูกของยักษ์มังกรหรือสิ่งมีชีวิตลึกลับขนาดใหญ่นักโบราณคดีค้นพบฟอสซิลชิ้นนี้ในกองวัตถุโบราณที่ถูกเก็บรักษาไว้ใต้ดินตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสาม ก่อนคริสตกาลแม้ว่ามันจะถูกพบในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่นักวิจัยเพิ่งนำมาวิเคราะห์อย่างจริงจังเมื่อไม่นานมานี้คำถามคือทำไมพวกเขาถึงเก็บกระดูกนี้ไว้นักวิจัยตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจเป็นของวิเศษนำโชคหรืออาจเป็นสัญลักษณ์ทางศาสนาหรือบางทีอาจเกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องของสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์หรือวีรบุรุษในตำนานของกรีกก็เป็นได้การค้นพบนี้มีความสำคัญมากเพราะเป็นหลักฐานว่ามนุษย์สนใจฟอสซิลและเก็บรักษามันไว้ตั้งแต่ยุคสำริดตอนปลายซึ่งช่วยยืนยันว่าแนวคิดเกี่ยวกับฟอสซิลและตำนานเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตลึกลับมีอยู่มาอย่างยาวนาน ฟอสซิลไม่ได้เป็นเพียงกระดูกของสิ่งมีชีวิตโบราณแต่มันมีเรื่องราวและความหมายที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยซึ่งนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของแนวคิดเกี่ยวกับไดโนเสาร์และสัตว์ประหลาดในยุคหลังๆด้วย